ลากเรือกับบริการบังอารี เดี๋ยวบังจะใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สนใจติดต่อในการลากเรือ เดี๋ยวบังจะใส่เบอร์โทรไว้ให้พร้อมนะครับ เตรียมออกเดินทาง อ่าสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผมอ่าพามาดูงานอีกลำนึงครับ เป็นเรือตกปลาน้ำลึกนะครับ ที่ให้ทีมงานไปลากมาเพื่อมาทำเสริมหลายอย่างมากกับลำนี้นะครับเจ้าจะมีมอเตอร์คาเคนนะครับกับเรือตกปลานะครับคาเคนนะครับมันก็จะมีสีขาวสีดำนะครับ สีขาวสีดำต่างกันอย่างไร สีขาวสีดำนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับ ไม่มีจุดบ่งชี้ว่าสีขาวเฉพาะทะเล สีดำต้องน้ำจืดไม่ใช่นะครับ สีดำถูกกว่าด้วย สีดำมีหัวซาวเดอร์ให้มาด้วย เราสามารถถอดไปใส่กับจอของท่านด้วย นี่คือข้อดีของคาเคนสีดำนะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามกันนะอ่านะครับ น้ำงามครับ เดี๋ยวใช้เวลาจากที่แจ้งกันคุยคร่าวๆอยู่ประมาณสองสัปดาห์เนาะก็จะมีการทำการผ่ารั้วนะครับ ผ่ารั้ว แล้วก็เชื่อมกลับนะครับเพื่อจะใส่ตัวหัวมอเตอร์ไกด์คาเคนนะครับ เรามีบริการลากเรือมาเลยนะครับ ลากเรือมาทำเลยดีกว่า เพราะว่าลากเรือมาแล้วมัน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 จบกว่าเนาะคือเราเราเคลียร์จากเราได้เลย ซึ่งอันนี้จะเป็นเรือน้ำงานน้ำลึกจ๋านะครับ ทีนี้จะเป็นเทคโนโลยีผสมนะครับ เดิมๆก็จะมีหัว three in one มาแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังสั่งหัวหนึ่งกิโลเดี๋ยวกำลังมานะครับ จะใส่เป็นสองหัวนะครับลำนี้จะใส่สองหัว ก็คือตัวเดิมมีขายอยู่แล้วเป็นหัวของ three in one นะครับอ่าก่อนหน้านี้เขาติดตั้งมาที่อื่นนะ แต่ว่าติดตั้งมาดีมากนะครับ ดูตำแหน่งของวางซาวเดอร์ นี่คือมืออาชีพเขาทำมา อันนี้เก่ง อันนี้บางสุดยอดครับอ่ะมาดูต่ออีกฝั่งหนึงนะครับ อีกฝั่งหนึงก็จะเป็นลักษณะของที่เผื่อมาแล้ว เดี๋ยวด้านนี้เดี๋ยวเราจะยึดเป็นหัวขนาดหนึ่งกิโลวัตต์นะครับอ่าเป็นงานน้ำลึกจ๋าเลยนะครับนี่ครับหนักอย่างงามนะครับอ่าเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวดูดูรายละเอียดครับไฟ ตอนนี้กำลังคุยว่าจะเพิ่มไฟ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูทางเจ้าของเขาว่ายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านบนเรือนะ เป็นเรือของการตกปลาน้ำลึกจ๋าเลยนะครับอ่าสายตกปลานะต้องขอขอบคุณโกอรุณที่แนะนำเพื่อนมานะครับ เดี๋ยวให้ดูกันต่อรายละเอียดนะครับลำนี้สวยนะครับ เรือมาล้างปะแป้งงามเลยนะครับ ซึ่งหลังคาก็ออกแบบมาเพื่อวางเรดาร์ได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้คือไฟสำหรับเพื่อการตกปลานะครับ ก็เป็นไฟของ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มอเตอร์เราจะใช้มาคาเคนเราใช้ตัว ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับจะเดินสวิตช์ให้นะครับมาดูจอภายในเรือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอของทาง Simrad นะครับ Simrad ตัวนี้จะเป็นของ เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับ ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาจากที่ไหนนะ แต่ว่าติดติดตั้งมาสวยมากเลยนะครับ โอ้อย่างงามเลย ซึ่งหัวลำลำนี้เดิมๆ น่าจะอยู่ทางอ่าวไทยนะครับ อ่าวไทยหัวซาวเดอร์ที่ให้มาแล้วก็ถือว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่เมื่อเรามาใช้งานน้ำลึกแน่นอนครับ พละกำลังต้องสุดนะครับ ตัวนี้นะครับตัว เอ็น เอส เอ็กซ์ มันออกแบบมาเรื่องของหนึ่งกิโลวัตต์อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราให้ดูกันต่อนะครับ นี่ของตัวนี้ภายในเรือ เกตวัดวายามาฮ่านะครับ ไฟเราต่างเดี๋ยวมันจะมาเก็บงานนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาผมตอนนี้คือผมแจ้งรายละเอียดไปแล้วครับว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับก็ทำเป็นสัญญาคามาเรียบร้อยนะจนทางเจ้าของเรือรุ่นพี่เขาโอเคตกลงที่จะทำนะครับซึ่งตั้งใจไว้ว่าจะผ่าณบริเวณนี้ที่เหลืออยู่การดีไซน์ของทางช่างว่าจะดีไซน์ในการผ่าตัดตรงไหนบ้างเพราะหนึ่งตั้งใจที่เรียกว่าร้อนจะไปเอ่อคือจะไปทำที่เรือเลยนะครับก็คือพอไปที่เรือทีนี้เราก็ห่วงว่าเวลาเราเชื่อมเก็บงานมันไม่เรียบร้อยเหมือนทางอู่มืออาชีพเก็บ มันจะสวยกว่านะครับเพราะหนึ่งเวลาเราเลื่อนคาขึ้นมาปั๊บเราต้องเลื่อนมาตั้งให้ได้จังหวะนะครับก็คือมาประมาณประมาณนี้เราจะเชื่อมเหล็กออกไปเป็นเพจออกไปนะครับเพื่อจะรับตัวของมอเตอร์คาเคนนะครับตัวนี้ใช้เป็นมอเตอร์คาเคนดำมีหัวซาวเดอร์และก็ลำนี้จะใช้จอของ Garmin นะครับจอ Garmin ในตระกูลของ EcoMap มาคุมมอเตอร์ไกด์ ซึ่งเดิมๆนะครับเขาก็จะมีเดี๋ยวเดี๋ยวสายเข้าสายเข้า เดิมๆนะครับมันก็จะมีรีโมทให้อยู่แล้วนะครับรีโมทให้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับนะ อ่าเดิมๆก็จะมีรีโมทคอนโทรลสั่งงานเพื่อให้คาเค้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือโหมดทอดสมอปักสมอทำให้อยู่กับตำแหน่งตลอดเวลาได้นะครับในทางของคาเค้นนะครับในแบบของ Garmin เลยเลือกเอาจอตัว EcoMap น่าจะเป็น เจ็ดสิบสอง ยู เอส ดี สอง มาคุมคาเค้นนี่คือเราสามารถสั่งงานจากป้อมได้เลยโดยการกดสั่งงานนะครับอยู่ที่สะดวกถ้าเกิดอยู่ไม่สะดวกปั๊บเราก็มีรีโมทที่คอเราก็กดรีโมทได้เลยนะครับผม นี่นะครับเรือสายตกเบ็ดจ้านะครับก็จะมีสาย headline ไว้พร้อมนะครับนี่ครับ ถูกสร้างมาเพื่องานตกปลาจริงๆกับลำนี้นะครับอย่างสวยงามนะครับไฟดาวไลท์ต่างๆทำเรียบร้อยนะครับสนใจเรือไงสอบถามเพิ่มเติมกับบังได้เนาะก็จะมีอู่ของรุ่นพี่ต่างๆที่รับต่อเรืออยู่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาต่อตอนที่มีการขั้นตอนการทำจะมานำเสนอกันทีนะว่าขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ ร้อยห้าสิบของยามาฮ่านะครับหนึ่งพอเรือเครื่องมีน้ำหนักเราก็แก้ ทางผู้ออกแบบเขาแก้แก้เกมง่ายๆนะครับโดยการนะครับ ใส่ตัวของพิมพ์แท็บเข้าไปนะครับก็คือช่วยในการกดด้านท้ายเรือนะครับ กดด้านท้ายเรือไม่ให้ให้หัวตกลงไปไม่ให้เรือกระโดดนี่คือข้อดีของพิมพ์แท็บหรือใครนั่งด้านข้างนะครับสมมตินะครับเราพาผู้โดยสารออกไป อ่าวันนี้แดดแรงแดดมาทาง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 ขวาของเรือ หลายๆท่านก็จะมักมานั่งกาบซ้ายเรือก็เกิดจากการตะแคงข้างทีนี้เราก็เพียงแค่กดพิมพ์แท็บทางฝั่งซ้ายลงปุ๊บเพื่อให้มันต้านน้ำพอต้านน้ำปั๊บมันก็ยกเรือขึ้นกลับมาทำให้เรือเราวิ่งตั้งตรงได้ตลอดเวลานี่คือข้อดีของพิมพ์แท็บนะครับ อ่า นี่ครับสายตกปลาจ๋าแสงสว่างต้องถึงนะครับแสงสว่างพร้อมนะครับซึ่งพี่ชายเขาเป็นคนที่ชอบตกปลาเองแต่ด้วยนะครับแต่ด้วยเพราะ ด้วยเพราะนะครับหนึ่งคนตกปลาหลายๆท่านนะครับสร้างเรือมาต่อเรือมาแต่มีเหตุปัจจัย ต้องมาเลี้ยงเรือให้สมาชิก นะครับพอสมาชิก หย่อนเหยื่อเจ้าของเรือยังไม่ทันว่างเกียร์ แต่ปัจจุบันนี้เรามีมอเตอร์คาเค้น ลูกเพื่อนลงเหยื่อเราก็ลงเหยื่อทันเพราะเราใช้มอเตอร์ปักหมุด จี พี เอส ทำให้เรือเกาะอยู่กับที่โดยการมอเตอร์ปั่นเลี้ยงทำให้เรืออยู่ที่ตลอดทำให้มาชดเชยกับกลุ่มที่ต้องเป็นเจ้าของเรือเองแต่ชอบตกปลาแต่ทำไปทำมากลับกลายมาเป็น กัปตันต้องพาลูกขาตกปลาโอกาสที่เราจะไปหย่อนเหยื่อหย่อนเบ็ดช้ามากสมาชิกในเรือลงไปเรียบร้อยแล้วนี่คือข้อดีหนึ่งของคาเค้นและเป็นข้อดีใหญ่มากของของคาเค้น Garmin นะครับ อ่า อ่ะได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวบังเสร็จปั๊บเดี๋ยวบังต้องไปปรับจอต่อเนาะอ่าให้ดูคร่าวๆประมาณนี้กันก่อนนะครับกับเรือลำนี้สายตกปลาจ๋าและก็ที่สำคัญสีเบอร์นี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตถามทางพี่เจ้าของเรือว่าเป็นสีเบอร์อะไรเนาะชอบมากเดี๋ยวบังจะไปเก็บสีเรือบังด้วยให้เป็นสีประมาณนี้เนาะเพราะว่าสีนี้ชอบมากเลยสีเขียวสวยมากดูทางน้ำนะครับ ทางน้ำอลังการแน่นอนนะครับดูทางน้ำ นี่ครับ ดูสันทางน้ำนะครับช่วงผ่าน้ำต่างๆนี่ครับสวยออกแบบมาดีมากนะครับซึ่งเดี๋ยวบังว่าคิดว่าไหวบังก็จะไปต่อเรือเพราะส่วนตัวก็ชอบเรืออลูมิเนียมเหมือนกันนะ นี่ครับดูคลิปน้ำซับมาปั๊บออกด้านข้าง นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับลำนี้นะครับว่าใส่มอเตอร์ไกด์ออกมาแล้วจะอยู่รูปแบบไหนเดี๋ยวจะนำมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับโปรดติดตามกันนะครับสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม ออกเดินทางได้ รอคิวศัลยกรรมกันต่อนะครับขอบคุณมากครับบังอารีรายละเอียดเบอร์โทรต่างๆเดี๋ยวบังจะแนบเบอร์โทรไว้ให้พร้อมนะครับกับการล่าเรือของบังอารีสวัสดีครับแล้วเจอกัน